ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้นำศพของลูกไก่นะครับ ลูกไก่อีกตัวนึงครับ ตายนะครับ โดน แม่มันเหยียบนะครับ มันอยู่ในสุ่ม แล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ ตัวนี้ อ่า แล้วเราก็ตั้งศพไว้หนึ่งคืนนะครับ อ่ะ ต้องขอประทานอภัยคุณผู้ชมอีกสักคลิปหนึ่งนะ นะครับ เพราะว่าเราจะรีบเผาเลยศพเนี้ย เหม็นด้วยแล้วก็ เนี่ยครับ สังเกตพื้นที่รอบๆบริเวณนี้นะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ เราก็เลยต้องรีบ ฌาปนกิจศพนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่มัวรอช้านะครับ เปิดฝาโลง แปะเทปนะครับ ห้าชั้นเลยเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ ครับ เราก็แกะเทปออกแล้วครับ เราก็เปิดฝาเลยครับ อันนี้เราเอายาสูบใส่ไปนะครับ เนี่ยครับ ยาเส้นนี่ ในศพลูกไก่จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ยาเส้นให้ดู นี่ครับ นี่ครับ ลูกไก่ มาตาสังไว้ด้วย เดี๋ยวแกะ แกะมาตาสังก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เอามาตาสังออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาราดน้ำมันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะบอกนะครับ ว่าน้ำมันที่เราใช้เนี่ยนะครับ เป็นน้ำมันโซล่านะครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามานะครับ นี่โซล่า ราดไป ไม่ต้องกลัวบึบครับ น้ำมันอันนี้ไม่บึบ แน่นอน นี่ครับศพลูกไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ขออนุญาตเอาศพให้นอนกลางๆ อ่ะ เข้าไม่ได้อีกแล้วมั้งอ่ะ โลงใหญ่นะครับ ก็เลยเข้าไม่ค่อยได้เลยครับ อืม แล้วลองเทียบดูดิ อ่า ติดเพดานเห็นไหมครับ เห็นไหม อืม เดี๋ยว ตายแล้ว เราจะเอาเข้าไงทีเนี้ย เอา เอาถ่านข้างหน้าออกก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเอาใส่ ครับ เดี๋ยวเราก็เอาที่รองกระดูกใส่ไป นี่ครับ ใส่ไปแล้ว เราก็จะเอาลงเข้า เข้าได้แล้วมั้งอย่างเงี้ย เข้าไม่ได้แก อ่ะ แค่นี้แหละ โหลงนี่นะครับ ใหญ่ เนี่ยครับ จะเข้าไม่ค่อยได้ นี่นะครับ ก็ขอราดน้ำมันเพิ่ม ครับเดี๋ยวเราก็ มาจุดไฟเลยนะครับ อ่า นี่ เราก็จุดไฟ ครับเดี๋ยวเราก็เผาเลยนะครับ อืม นู่นนะครับ เรียบร้อยครับ สู่สุคตินะครับ นี่ครับก็ฌาปนกิจแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปกันนะครับสวัสดีครับ